สวัสดีครับผมมิติการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผม
สวัสดีค่ะชดาค่ะ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่กันนะฮะเป็นหนังไทยกับเรื่อง โอเวอร์ไซส์ ทลายพุงนะครับผมเป็นภาพยนตร์ไทยที่จะเข้าพรุ่งนี้แล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปดูดีหรือเปล่านะฮะเห็นมีเพื่อนๆขอ รีแอ็คชั่นกันมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกที่เปิดตัวของค่าย T Moment นะฮะที่แยกตัวมาจากตอนที่ค่ายแล้วนะ
จี ที เอช
จี ที เอช แตกก็เป็นหนังเรื่องแรกเลยนะฮะลงลงพรุ่งนี้นะครับผมยังไงก็ใครไปดูก็บอกด้วยนะฮะว่าดีไม่ดีแต่ผมขอดูตัวอย่างกันก่อน
ไปค่ะ
ไป อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ อื้อหือเปิดตัว
ใครวะ
สี่โพลิสใครวะ เป็นตำรวจกันเหรอ
เออ
เออ
ตำรวจอ้วน
ถ้าคุณยังลดน้ำหนักลงไม่ได้นะผมจะไม่ทำแค่สั่งย้ายพวกคุณอย่างเดียวแต่จะทำให้
รู้จักแต่โอ๊ต
ไม่ต้องเป็นตำรวจอีกเลย
สุขภาพร่างกายอ่อนแอมีความเสี่ยงโรคหัวใจไตไขข้อเบาหวานความดันไม่ผ่านการประเมินหัวตายเหอะ
เพราะเราเพิ่งเกิดวันดาว
เป็นตำรวจได้ไงวะอ้วนขนาดนี้
ไม่เคยได้ยินเหรอถ้าหนักหนึ่งร้อยโลบนโลกเนี่ยบนดาวอังคารหนักแค่สามสิบแปดโลเองนะเว้ย
ดูทรงแล้วสามเดือนพวกจ่าไม่รอดแน่ใช้วิธีผมดีกว่า
มื้อเช้าไข่ต้มสองฟองละห้าสิบห้าแคลมื้อกลางวันอกไก่ละแปดสิบเจ็ดแคลปริมาณโปรตีนสามสิบห้ากรัม
ยุ่งยากขนาดนี้หาแดกกันไหนวะ
หาแดกได้ที่นี่แหละ
ครับแดกที่นี่ก็ได้ครับ เราก็พิสูจน์ให้ผู้กองเห็นสิวะว่าพวกเราอ่ะ
แปลกปะวะ
ใส่
อะไรเนี่ยเข้าคอร์สลดน้ำหนักเหรอ
เฮีย
นี่มีนเทรนเนอร์ที่จะมาช่วยพวกจ่าดูแล
เชลีนเชลีน
ไม่รู้จัก
เชลีนน้องนิชคุณไง
ไอ้แคนกลับบ้านทางเดียวกับมีนเลยครับ
มีนอยู่คอนโดตรง
ไอ้แคนกลับบ้านทางนั้นเลยครับกลับกับเพื่อนผมด้วยครับปลอดภัยครับ
พวกจ่า
เฮียอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ
ใครมีเบาะแสอะไรที่พอจะสาวถึงตัวคนร้ายได้บ้าง
จะถามเรื่องปล้นนะครับ
ปล้นอะไร
ปล้นรถขนเงินครับป้า
เมื่อไหร่
เมื่อเช้าครับ
คนร้ายกี่คน
สองครับป้า
ปล้นไปเท่าไหร่
ห้าล้าน
ขอบใจมากแยกข้อมูล
ครับป้า
คนนี้คนร้ายเว้ยมึงไม่เคยดูหนังเหรอวะสุดท้าย
เหี้ยคนร้าย
คนใกล้ตัวเว้ย
เลอะเทอะแล้วมึง
หักมุมไง หัก
เป็นหัวหน้ามันเหรอ
เออ
คนรอบตัวมีน่ะไม่ค่อยชอบตำรวจ
คนเกลียดตำรวจอะเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่บางคนก็ชอบตำรวจนะเพราะว่าตำรวจบางคนเนี่ยก็น่ารักดี
ไอ้เหี้ยสองนาทีครึ่งเสียเวลามาดูไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยขอแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้ไง เออแรงดี
เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ ฮะ
ไม่รู้
<laughs> สองนาทีครึ่งเฮียเอาคืนมาได้ไหม
เฮีย
จบไปแล้วนะครับกับการ รีแอ็คชั่น โอเวอร์ไซส์ ทลายพุงนะฮะ จากการที่ได้รับชมตัวอย่างนี้แล้ว สองนาทีครึ่งเอาเวลากูคืนมาได้ไหมวะ รู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกแบบอะไรวะแบบรู้สึกไม่ไม่ได้อยากเข้าไปดูอ่ะเออ
อืม ผมก็ถ้าที่ดูนะความรู้สึกนะเป็นตัวอย่างหนังไทยที่โคตรเชยอ่ะไม่มีอะไรเลยนะฮะเหมือนแบบ
เออ
ไม่
มุกก็แบบเก่าๆมุกแบบอะไรก็ไม่รู้เออ
มุกนี่ไม่มีความฮาเลยสักนิด นั่งงงด้วยนะว่าเล่นอะไรอ่ะ
เออ
เล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วแบบตัวแสดงก็แบบไม่ค่อยน่าสนใจ
อย่างเช่นรู้จักใครบ้างครับสี่คนนะ
แบบไม่รู้จักใครรู้จักแต่โอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
อ๋ออีกสามคนที่ไม่รู้จักเลยแต่คุณหน้าไหม
ไม่รู้จักเลยมาเอ้ยคุณคุณหน้าคนที่เป็นแว่นอะใส่แว่นอะ
เหมือนจะเคยเห็นนะเออ เออคล้ายๆเคยเห็นจากเรื่องอื่นอยู่เหมือนกันนะฮะ
เยอะเยอะเพื่อเป็นพวกแบบเอ็กต้าเป็นตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้ ดูแล้วแป๊กชัวร์แล้วถ้าให้ผมฟันธงนะแต่จากกระแสที่เมื่อวานเนี่ยรอบสื่อนะที่ออกมาเขาบอกว่าใช้ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันเนี้ย
อืม ก็ไม่รู้อาจจะเป็นแค่แบบ teaser หรือเปล่าที่แบบไม่ค่อยดี
หรือว่าจะอวยอวยกันเกินไปได้เงินปุ๊บอวยเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เขายัดมาสักหมื่นสองหมื่นอวยสักหน่อยลงเพจใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรียกกระแสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคนไหนเข้าไปดูก็บอกด้วยนะฮะดีไม่ดีนะฮะถ้าดีเนี่ยผมจะเข้าไปดูแต่ถ้าไม่ดีผมไม่ไม่เสียเงินแน่นอนนะฮะก็สำหรับคะแนน reaction นะฮะเต็มห้าให้เท่าไหร่ครับคุณชดา
เต็มห้าเหรอไม่ค่อยกลัวกลัวเขาจะว่าไหม
ไม่มีใครว่าคุณหรอกครับผม
สำหรับสำหรับเราเอาไปแค่สองจุดห้าอะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าให้เยอะนะเท่าเอเลี่ยนเลยนะที่คลิปคุณที่คุณมาครั้งที่แล้วเลยนะ
สองจุดห้าก็ได้
ผมให้ครับหนึ่งครับหนึ่งเต็มห้าครับผมเอาเป็นหนึ่งเต็มห้ากันโหลกนั่นก็ขี้เหร่เกินไปนะอ่าเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ได้ไหมเปลี่ยนใหม่ได้ไหม สองสอง
อ่าโอเคครับผมก็ยังไงก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction โอเวอร์ไซส์ทลายพุงนะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้นะก็อันนี้ผมเป็นการวิเคราะห์กับตัวอย่างเฉยๆนะไม่รู้ว่าหนังเต็มเป็นยังไงนะวิเคราะห์ตัวอย่างเฉยๆอย่าว่ากันแล้วกันไว้เจอกันใหม่กับการ reaction หนังหน้าสวัสดีครับ